YG เขาปล่อยออกมาเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะ กับสมาชิกคนที่ ห้า ของเพลง Ice Cream ดีว่านักร้องดังระดับโลกอย่างเซเลน่าโกเมสที่แอดก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเห็นพี่เซลภาพนี้แล้วแบบอืมชอบนะคะ ภาพนี้คือพี่เซลเขายิ้มได้แบบธรรมชาติมาก และที่สำคัญแอดก็ชอบหมวกชอบถุงมือชอบชุดพี่เซลด้วยเหมือนกันนะ เห็นแบบนี้แล้วแบบอยากดู เอ็ม วี ไวๆอะทุกคน อยากให้ถึงวันศุกร์นี้แล้วนะคะ ทีนี้กลับมาต่อกันที่ภาพของน้องลิซ่านะคะ จากคลิปก่อนที่แอดได้สัญญาไว้ว่า เดี๋ยวแอดจะมาแปลคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ฟังกัน ว่าทางฝั่งเกาหลีกับทางประเทศจีนเนี่ย หลังจากที่เห็นภาพนี้ของน้องลิซ่าไปแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นกันไงกันบ้าง แต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะมาแปลของทางฝั่งเกาหลีกันก่อนนะคะ เราจะมาดูกันว่า K-Netizen เขาพูดยังไงกันบ้างกับลิซ่าภาพนี้แอดจะอ่านแบบไม่เรียงกันนะคะ เริ่มจาก ลิซ่าเข้ากันได้ดีกับผมสีดำมากๆ โอ้ เธอเหมือนตุ๊กตาเลย เธอสวยมาก และลิซ่าเป็นของฉัน คาดว่าฉันคงบ้าคลั่งแล้ว ชอบคอนเซปต์ของ Blackpink น่ารักและเข้ากันหมดเลย ดูที่การแต่งหน้าสิ เธอน่ารักมากๆ สวยและฮิปจริงๆ เธอเหมือนแมวเลย ว้าว แขนคุณดูยาวมากๆ น่ารักฝุดๆ มันเป็นสไตล์ที่ทำให้ผมนึกถึงปีศาจแดง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรอละ สวยมากๆ เป็นคอนเซปต์ที่สมบูรณ์แบบ ว้าว ในที่สุดเธอก็มา เธอเป็นตุ๊กตาที่มีแขนยาว ผมดำไม่เข้ากัน แต่ถ้าเป็นสีบลอนด์น่าจะเข้ากัน โอ้ ลิซ่าดีต่อใจมาก เธอสวยมากและสัดส่วนก็ดี ว้าว สวยมาก ผมดำดีนะ แนวคิดของจีซูดูธรรมดาเกินไป ทุกคนเหมือนตุ๊กตา คอของเธอดูสั้นไป ทำไมถึงถ่ายรูปแบบนี้ ทั้งๆที่ใบหน้าของเธอสวยมาก Blackpink ทุกคนเหมือนตุ๊กตาจริงๆ ลิซ่าสวยมาก แต่จริงๆแล้วรูปทีเซอร์ทั้งสี่รูปนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บอกตรงๆว่าองค์ประกอบของรูปถ่ายแย่ ว้าว สดชื่น สวยจริงๆ ดูเหมือนตุ๊กตาเลยจริงๆ ลิซ่าสวยมาก เธอใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวย คอนเซปต์ดูไม่ตรงกัน ยกเว้นเจนนี่ ลิซ่าฮอตมากๆ คอนเซปต์ลงตัวมาก Blackpink หมดแล้วใช่ไหม เซเลน่าจะออกมาพรุ่งนี้หรือเปล่า ตอนนี้เซเลน่าเขาออกมาแล้วนะคะ การจัดวางและการเลือกรูปถ่ายเป็นเรื่องโชคร้าย ฉันต้องการดูภาพอื่นๆ ฉันคิดว่าจะมีภาพที่ดีกว่านี้มาก แต่ฉันไม่คิดว่าโรเซ่และลิซ่าคือภาพที่ดีที่สุด แต่ฉันคิดว่าต้องมีที่สวยกว่านี้ แต่นี่ก็ยังคงสวยอยู่ เธอเหมือนแมวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอที่หายไปน่าจะเป็นเพราะท่าทาง เพราะไหล่เธอยกขึ้น ลิซ่าน่ารักค่ะ ทรงนี้ตัดดีที่สุดแล้ว เมื่อมองแบบนี้แล้ว ฟิลเตอร์โรเซ่เมื่อวานแย่มาก โอ้ ฉันรู้สึกเสียใจกับภาพโรเซ่ฟิลเตอร์นั้น ลิซ่าสดชื่นและน่ารักมาก ลิซ่าสวย แต่รู้สึกได้เลยว่าการเลือกรูปยังไม่ดีที่สุด เธอมีเอกลักษณ์และสวย แต่การเลือกภาพโชคร้ายไปหน่อย ฉันมองไม่เห็นคอของเธอ พอเห็นปุ๊บก็บอกได้เลยว่าสวยมาก ทำไมภาพโรเซ่กับลิซ่าถึงโพสท่าโดยไม่มีคอ ว้าว แขนเธอยาวจริงๆ เสื้อผ้าแปลกๆนิดหน่อยนะ น่ารักเหมือนแมวเหมียวเลย และลิซ่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ มันน่าผิดหวังเล็กน้อย เพราะดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่ลิซ่าเองก็สวยมาก ลิซ่าน่ารักจัง เธอน่ารักมาก ยิ่งทำผมแบบนี้ เธอยิ่งน่ารักมาก ลิซ่าสวยมาก คอนเซปต์แตกต่าง และฉันชอบ สาวๆ น่ารักทั้งสี่คน คอนเซปต์ดีและภาพดี สวยมาก ไม่ธรรมดาจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ จาก K-Netizen ของทางฟากฝั่งเกาหลีนะ และนอกจากนี้ค่ะ กระทู้ข่าวโปสเตอร์ไอศครีมลิซ่าก็ขึ้นหน้าหลักบนเว็บ Naver แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีมากกว่า ยี่สิบ กระทู้แล้วนะทุกคน และแต่ละกระทู้ที่นำเสนอก็คนละสื่อข่าวด้วยกันอีกนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้น้องเราปังปุริเย่มากๆนะคะ กับการเปิดตัวโปสเตอร์ภาพนี้ และคลิปคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปอีกทีว่าทางฟากฝั่งจีน หลังจากที่เขาได้เห็นภาพลิซ่ากันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขามีความรู้สึกยังไง แล้วก็มี account ไหนที่แชร์ภาพของน้องบ้าง และรวมถึงการอัปเดต ไอ จี ของน้องลิซ่านะคะ ว่าน้องลิซ่ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง เดี๋ยวจะเอามาสรุปรวมกันเป็นคลิปคืนนี้ค่ะ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ แอดฝากกดไลค์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ